สวัสดีค่ะ Get ready with me วันนี้พลอยจะมาทำผมไป Dinner Date ด้วยเซ็ตทำผมจาก Lux AirPro ทู ค่ะ ตั้งแต่กล่อง Packaging ก็พรีเมียมแล้วเขาใช้หนังเป็นวีแกนด้วยนะคะ ตัวเครื่องเองตั้งโชว์เฉยๆ ก็สวยแล้วค่ะ อุปกรณ์ในเซ็ตจะมีถุงมือช่วยกันความร้อน หัวไดร์เป่า หัวม้วนผมแบบอัตโนมัติ หัวม้วน volume และยกโคน และสุดท้ายคือหัวหวีตรงค่ะ ตัวเครื่องจะปรับระดับความแรงลมได้ สาม ระดับและความร้อนได้ถึง สี่ ระดับเลยค่ะ และยังมีปุ่มลมเย็นที่ช่วยล็อกผมให้อยู่ทรงนานถึง สี่ วันอีกด้วย บอกเลยว่าทำผมได้ทุกทรงไม่ซ้ำกันทุกวัน แล้วทำลอนง่ายมาก เร็วมากอ่ะให้ภาพมันเล่า ลอนเด้งและแน่นมาก ความพิเศษของ Lux AirPro ทู ก็คือตัวมอเตอร์ Hypersonic วี ทู ของแบรนด์ Lux เองค่ะ ซึ่งมีระบบควบคุมความร้อนให้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้า องศาเซลเซียส หมดห่วงเรื่องผมเสียจากความร้อนได้เลยค่ะ ตัวเครื่องยังมีระบบประจุลบช่วยกันไฟฟ้าสถิตทำให้ผมไม่ชี้ฟูด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยหัว volume ทำให้ผมดูหนาและมี volume ขึ้น ดูเงางามมีมิติเหมือนช่างทำผมมืออาชีพมาทำให้เลย Finish Look คือสวยมาก และทำออกมาเร็วมากๆค่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองสามารถทำผมออกมาได้สวยขนาดนี้ ที่สำคัญทำได้ทุกวันนะคะ ไม่ทำลายเส้นผมอีกด้วยนะ